วันนี้ก็เริ่มงานของเราเด้อ เข้าเปลือกกระทยอยเข้ามาเรื่อยๆทั้งมากทั้งน้อย ต่างกำลังของแต่ละท่านแต่ละคน ท่านที่มีกำลังมาก ก็ได้นำมามาก ท่านที่มีกำลังน้อยก็นำมาน้อย แต่มากหรือน้อยก็ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น เป็นการรักษา ประเพณีบุญประไทยข้าวเปลือก ที่องค์หลวงตาท่านได้นำพาปฏิบัติมาตั้งแต่เริ่ม สร้างวัดป่าบ้านตาดเราขึ้นมา ต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้มันก็ยาวนานมาหลายหลายสิบปีแล้วแต่ก็ ยังคงมั่นคงอยู่ในความรู้สึกอยู่ในจิตใจของคณะศิษยานุศิษย์ ต่างก็ได้หลั่งไหล พร้อมกันนำเอาข้าวเปลือกมาร่วมบุญประไทยข้าวเปลือก เพื่อเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามที่องค์หลวงตาได้พาประพฤติปฏิบัติมา แล้ว ในงานครั้งนี้ก็เป็นงานครบรอบตรงกับวันครบรอบวันละสังขารขององค์หลวงตา ครบ13 ปีขึ้นมาในวันที่30 มกราคม ก็เริ่มงานในวันนี้คือวันที่29 มกราคม เป็นการที่เราได้มารำลึกถึงองค์หลวงตาด้วยกัน โดยการ ปฏิบัติธรรมบูชาคุณองค์หลวงตาหรือประกอบกิจอันเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อบูชาคุณองค์หลวงตา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละล้วนแต่ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ที่มีต่อองค์หลวงตาอย่างแท้จริง องค์หลวงตา ท่านได้ทราบด้วยญาณวิถีใดก็ตามเถอะเชื่อมั่นว่า ท่านย่อมมีความภูมิใจปลื้มปิติที่มีพวกเราเป็นคณะศิษยานุศิษย์ ผู้ใกล้ชิดอย่างแน่นอน เพราะสิ่งที่องค์หลวงตาได้ปฏิบัติมาได้ทำมาเป็นแบบอย่างให้คณะศิษยานุศิษย์ได้เห็น เนี่ยและท่านได้แนะนำสั่งสอน แสดงธรรม ต่อคณะศิษยานุศิษย์มาอย่างยาวนาน สิ่งที่ท่านได้ทำออกไปนั้นไม่ได้สูญเปล่าไม่ได้สาบสูญไป แต่ยังคงมั่นคงอยู่ในจิตในใจในความรู้สึกของคณะศิษยานุศิษย์อยู่ตลอด แล้วก็ยังได้ นำประพฤติปฏิบัติ ตามมาอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งถึงบัดนี้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราจึงเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง และด้วยบารมีธรรมขององค์หลวงตา เชื่อมั่นว่าบารมีธรรมองค์หลวงตานั้นย่อมคุ้มครอง คณะศิษยานุศิษย์ผู้ที่สนิทสนมใกล้ชิดมีความเคารพศรัทธาเลื่อมใสในองค์หลวงตา ให้ดำเนินชีวิต ด้วยความปลอดภัยจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ามั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป และจะเป็นกำลังให้แก่พระศาสนาให้แก่วัดวา สืบต่อไปอย่างยาวนานอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นในวันนี้ ก็จะเป็นวันรวมเข้าเปลือกกัน คณะศิษยานุศิษย์ต่างๆก็จะได้หลั่งไหลเข้ามา ร่วมสมทบ รวมกัน ในกองบุญประทายข้าวเปลือก ในวันนี้ตลอดทั้งวัน ส่วนในภาคค่ำคือทุ่มหนึ่ง เราก็มีการเจริญพุทธมนต์ ถวายบูชาคุณองค์หลวงตา แล้วก็มีการแสดงพระธรรมเทศนา ให้แก่คณะศรัทธาญาติโยม ให้มีความรู้ความเข้าใจ ต่อหลักธรรมหลักวินัย เพื่อจะน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติก็เป็นการฉลอง ความศรัทธาเลื่อมใสของคณะ ศิษยานุศิษย์ให้มั่นคงยั่งยืนตลอดไป เพราะฉะนั้นในภาคค่ำวันนี้ทุ่มหนึ่ง ก็ขอเชิญคณะศิษยานุศิษย์ ทุกท่านทุกคน ได้มารวมกันพร้อมที่ศาลาหลังใหญ่นี้เพื่อเราจะได้เจริญพุทธมนต์และปฏิบัติธรรมบูชาคุณองค์หลวงตาต่อไป ส่วนในวันพรุ่งนี้ภาคเช้า ตั้งแต่ สว่างเป็นต้นไปนั่นแหละ คณะสงฆ์ลงมาก็จะได้นำบาตรไปตั้งไว้หน้าศาลา ให้คณะสัตยาญาติโยมท่านที่มาแล้วก็มาใส่บาตรทยอยใส่บาตรไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆไป โดยไม่ต้องไปคอยเวลาพร้อมกัน เรียกว่าใครมาก่อนก็ใส่บาตรไปก่อนใส่บาตรไปก่อนใส่บาตรไปก่อน เพราะถ้าว่าไปคอยพร้อมกันแล้ว คนมันหนาแน่นมันมากมายมันก็จะไปเบียดเสียดยัดเยียดกัน ก็จะไม่มีโอกาสใส่บาตรกันได้ทั่วถึง เพราะมันจะสายเกินไปพอถึงเวลา พระก็จะนำบาตรกลับมา เพื่อจะได้ แจกอาหารกันต่อไป เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ การใส่บาตร ก็ขอให้ท่านใดที่มาเช้าเราก็มาใส่บาตรก่อนตอนเช้าเลยเรียกว่าใครมาถึงก็มาใส่บาตรได้เลยใส่บาตรกันไปใส่บาตรกันไป จนกระทั่งได้เวลาแล้วจึงค่อยยกบาตรมาถวาย พระขั้นต่อไปก็จะมีการ สวดทักขิณานุปทานเพื่อบูชาคุณองค์หลวงตากันต่อไปด้วยการรำลึกถึงวันครบรอบวันละสังขารขององค์หลวงตาครบ13 ปีนั่นเป็นกิจในวันพรุ่งนี้ ก็ขอให้คณะศิษยานุศิษย์ได้มาพร้อมเพรียงกัน เพื่อประกอบกิจอันเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อรำลึกถึงองค์หลวงตา ในวันครบรอบวันละสังขารขององค์หลวงตา13 ปี แล้วก็เป็นการ รักษาประเพณีบุญประไทยข้าวเปลือก ให้มั่นคงเป็นแบบอย่างให้แก่ลูกแก่หลานของเรา ซึ่งเป็นอนุชนรุ่นหลังซึ่งเขาก็จะมองเขาจะดูพวกเราเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบ เมื่อเขาเห็นพวกเราผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายได้ปฏิบัติอย่างไรอันเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว ต่อไปอนุชนรุ่นหลังของพวกเราคือลูกหลานของเราต่อไปเขาก็เดินตามรอยของพวกเราได้ปฏิบัติตามพวกเราสืบต่อไปเพราะฉะนั้นจึงเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามที่องค์หลวงตาได้พาประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่เริ่มสร้างวัดป่าบ้านตาดขึ้นมานั้น ให้มั่นคงยาวนานตลอดไปถึงลูกถึงหลานเราและบุญทั้งหลายเหล่านี้แหละที่จะ เป็นมงคลในชีวิตของพวกเราจะนำพาความสุขความเจริญมาสู่ชีวิตของพวกเราอย่างแท้จริง ดังในมงคลสูตร38ประการที่ท่านกล่าวไว้ว่าบุพเบกตบุญญาตา เอตัมมังคลมุตตมังการได้สั่งสมบุญไว้นั้นเป็นมงคลอันสูงสุดเพราะฉะนั้นการที่พวกเราได้มีโอกาสในการสั่งสมบุญไว้ ก็เรียกว่าเป็นการสร้างมงคลชีวิตขึ้นมาแก่ตนเอง เมื่อเป็นชีวิตของพวกเราเป็นชีวิตที่เป็นมงคลแล้วก็ย่อมแต่นำแต่ความสุขความเจริญมาสู่ชีวิตของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนอย่างแน่แท้ก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในธรรมของพระพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ แล้ววันนี้โรงทานก็เริ่มออกกระจายแล้วเด้อโรงทาน ซะก็ เลี้ยง คณะศรัทธาญาติโยมที่เข้ามาสู่วัดป่าบ้านตาด อย่างไม่ได้ขาดสาย โรงทานโยมถาวราหวังหลีโรงทาน สีไทยใหม่ โรงทานนาคำน้อยโรงทานอะไรต่ออะไรโอ้ยเยอะแยะจารในไม่หมดหรอกไปเลือกเอาไปดูเอาเลย ไปฉลองศรัทธา ของเจ้าภาพเจ้าของโรงทาน มาที่มีลูกค้าหนาแน่นเจ้าภาพก็พองโตหน้าบานเป็นกระด้งไปเลย เพราะฉะนั้นไปพากันไปอุดหนุน โรงทานต่างๆให้เจ้าของโรงทานได้หน้าบานเป็นกระด้งไปบ้างเด้อ รับพรกันรับพรกันรับพรกัน ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เดโย วิวัจจันตุสัมภโร วิดวันสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี คายโยโก ภวะอภิวันธนาเส ริสานิต โวยทายปัจจายโน ใจตารอยธรรมา ตันติอายุวานอยสุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนารัตนตยเตยสาน โดยคารโขพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อเนกาอันตรายาปีวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสธิธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวเสธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนัสทาโสติ ภาวันตุเต จากอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ท่านใดจะสะดวกไปรับอาหารตามโรงทานก็ ทางโรงทานก็เปิดต้อนรับ คณะศรัทธาญาติโยมอยู่ตลอดเด้อเพราะนั้นเอาพากันไป จากอาหารทานกันเด้อไปแขวง